เอาละครับสำหรับตัวนี้ก็สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันนะครับกับ ESANGAMING เด้อครับเด้อนะครับมื้อนี้ฝากติดตามด้วยพี่น้องนะครับผมมื้อนี้เฮาสิลงนะครับ Hot Spring นะครับผมมื้อนี้บ่อน้ำพุร้อน นะครับ เบิงเบิงด้วยครับเบิงว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดนะครับฝีมือบ่บ่เท่าใดดอกครับผมแต่ว่าก็พอโต นะครับมื้อนี้ กะว่าสิอื้อหือปราบให้เรียบเลยนะครับผมมื้อนี้ว่าจะเอาบ่ต่ำกว่าสิบคิว นะครับ อันนี้ลงเก็บของ ไปเรื่อยๆครับผมมื้อนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับผมจะได้ก็ฝากติดตามกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งติดตามเพื่อบ่ให้พลาด คลิปใหม่ๆนะครับผม เอามาเจอกันมื้อนี้นะครับมื้อนี้เฮาก็สิใส่นะครับเอาที่ถนัดเลยนะครับผม <coughs> ก็สิใส่เป็นนะครับ ยู เอ็ม พี นะครับผมผมว่านี่นะครับ ในระยะอ่าช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนี่บ่พลาดครับนะครับ กับ ยู เอ็ม พี นี่ผมว่านิ่งนะครับผมระยะยิ่งบ่ผ่านบ่พลาดนะครับ นะครับแล้วก็ที่ใส่คู่กันมื้อนี้นะครับเก็บ เอ็ม โฟร์ มานะครับผม มื้อนี้เราว่าเต็มที่นะครับเราจะโชว์ skill เต็มที่เลยมื้อนี้ มื้อนี้บ่ต่ำกว่าสิบคิวแน่นอนนะครับ คือส่งสีเงียบๆเบิ่งดูเบิ่งดูจะมีตัวใดมาให้ยิงบ่ อืมมาครับมื้อนี้ครบมืออาวุธครบมือ พร้อมลุย นะครับผม อย่าลืมนะครับน้องๆนะครับฝากติดตามนะครับ นี่ก็ผมบ่ค่อยได้เล่นนะครับผมแต่ว่าก็นี่เพิ่งเพิ่งกลับมาเล่น ได้บ่โดนนะครับผมฝีมือก็ อืม ถือว่า พอผ่านนะครับผมแต่ว่าก็ใจรักนะครับผม skill การเล่นนี่บ่ค่อยแบบว่า บ่ค่อยแบบว่าจั่งใดแบบ อืมบ่ค่อยเกี่ยวกาดปานใดนะครับเน้น เน้นแบบว่าไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่า skill นี่อาจจะบ่คือหลายๆท่านนัก cast เกมหลายๆท่านนะครับผมผมก็มาแบบแนวบ้านๆนะครับ สายฟรีผมมาแบบสายฟรีบ่แม่นสายเติม นะครับไปเรื่อยๆนะครับเก็บคิวไปเรื่อยๆนะครับ การเล่นการแข่งขัน บ่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไปนะครับผมมัน รสชาติความมันความม่วนนี่บ่ได้อยู่ที่การได้ที่หนึ่งอยู่ที่เนื้อหาสาระของ การเล่นนะครับผมว่า จะออกมาเป็นรูปแบบใดแต่ละช็อตนี่แต่ละคิวนี่มี อ่าวิธีการ เขาเอิ้นว่าจั่งใดนะวิธีการแบบว่า อืมกลยุทธ์ในการรบในการ วางแผนเป็นจั่งใดนะครับอาจสิหลายๆท่านอาจสิเก่งกว่านี้แต่ว่าผมบ่ได้ว่าผมเก่งแต่ว่ามันก็แบบว่า skill การเล่น แบบว่าอยากให้รู้ว่าช็อตนี้เจอสถานการณ์แบบนี้เราควรสิแก้ปัญหาแบบใด นะครับผม มื้อนี้ก็มานะครับรู้สึกว่าสิมีตัวหนึ่งเมื่อกี้ เจ็บหนักไปแล้วนะครับผม <coughs> ไปเรื่อยๆนะครับผมบ่ฟ้าวเน้นรอบคอบนะครับ เน้นคิววันนี้เน้นคิวนะครับผม อยู่ไสอยู่ไสวะ เฮ้ยเห็นปลายปืน สงสัยสิเจ็บหนักเลยครับผม อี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 นี่เอ้ยเจ็บเจ็บเป็นไงเป็นได หมอบหมอบออนออนเขี้ยวกรุบกริบกรุบกริบเลยครับตัวนี้บอทหรือเปล่า บ่น่าสิเป็นบอทนะครับผมถ้าบอทบ่วิ่งแบบนี้นะครับผม ไอ้ ไอ้นี่ สองสองจัดสองเก็บเก็บเก็บ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเธออยู่ไหนบอกฉันมาซะดีๆ เพื่อนเฮานะครับเรียบร้อยไปหนึ่งนะครับหลุดไปแล้วนะครับผม ตอนนี้นะที่มีหมู่นะครับน่าจะอยู่ครบตีครับ หาไปเรื่อยๆ คิดว่าต้องอยู่นำกันนะครับบ่ถือ <coughs> บ่ซั้นก็อยู่เมืองตรงข้ามนะครับ มีอยู่สองหม้อง เฮ้ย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  ลบลบใสอยู่ใส อยู่ใส ต้องหาที่หลบกำบังอัพยาก่อนครับ เฮ้ยเพื่อนน็อกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยชุบชุบเบอร์สี่เบอร์สี่ชุบเบอร์สาม เดี๋ยวครับขอเวลาอัพยาแป๊บนึง เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวจะได้รู้สึกว่านรกมีริง ของ ของเต็ม พร้อมออกรบเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ใส่ให้เต็มที่เลย มา เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย อยู่ไหนจ๊ะเฮ้ยยังไงเฮ้ยนี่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 อยู่ไหน ปุบปุบโผล่โผล่ฮุบฮุบเสียกเสียกบ้านผมเอิญหัวหัว ไหนมาดูมาดูมาดู ใส่มามาอย่าลบอย่าลบ อยากเจออยากเจอ มาเฮ้ย นี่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 อืม เฮ้ยอย่าเจอดิปืนเบิดอีนี่มามา <coughs> มานะครับวันนี้ขออภัยแน่นะครับผม วันนี้บ่ค่อยสบายนะครับ เฮ้ยเฮ้ยหมูหมูมาอีกแล้ว เฮ้ย นี่เฮ้ย นี่นี่นี่อืมบ่แม่นเลย ไอ้อันนี้สามสิบลูกถืออยู่ประมาณลูกหนึ่ง อืมมาเพื่อนแกอยู่ไหนสงสัยอยู่คนละตีครับ สงสัยคนละตีครับ อืมบ่ปล่อยให้เพื่อนมาชุบเลย ทำใจนะไอ้น้องไอ้น้องทำใจ เจอบ่าวอุดรเป็นไงเป็นไงสายฟรีก็เฟี้ยวได้เหมือนกัน มาดูมาดู เพื่อนแกอยู่ไหนมาสิมาสิ มาสิมาสิอยู่ไหนเฮ้ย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  นี่ไงนี่เหรอนี่เหรอมาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนเฮ้ยนี่ อืมอย่าให้โหดบอกแล้วอย่าให้โหด มาดูมาดูยังเหลือยังเหลือเอ้ยเฮ้ยนี่อืม ไอ้ไอ้จอบจอบมีจอบจอบลอยจอบลอย ทนรอพี่บ้างจะหาทางแวบไป มาดิมาดิ เมดเมด เมดเมดแห้ง <laughs> มันเป็นเบิดตีเด้ มาดู อับยาอับยา อืม มาดู มันเจอใส่กระทิงแดงเข้าไปเป็นไดมาดู อือหือมามา ต้องจัดเต็มจัดเต็มจัดเต็ม มาสิมามาจอยกันจอยกัน นะหมดหมดย่างหมดย่างเก็บของเฮาเก็บของ บอกแล้ว มาเจออ้ายดิช่วยช่วย มาดูเจอบ่าว ESANGAMING ดึกขี่ตายเบิดตายเรียบ รุ่นนี้แล้วบ่มีเรือ นี่มีหยังวะนี่ คูณหกจัดมาจัดมาคูณสี่บ่ใส่เพราะว่าบ่มักปานใดครับเวลาติดสโคปใส่กับ เอ็ม โฟร์ บ่ค่อยนิ่ง เล่นยาก อ่า เก็บ เก็บ เดี๋ยวทำให้เป็นสุสานเลยตรงเนี้ยเห็นเห็นเห็นมัน เฮ้ยไปละยานพี่หลอก มาดูมาดู มาดูเอาให้เต็มเอาให้เต็มเป๋าสามเป๋าสาม สำหรับนี่นะบ่ได้เล่นแบบว่า
Marked a location.
เล่นน้อยคอยนานนะครับว่ามันเขามาแล้วตายเลยนะครับ ตามแมปดีก็ถือว่า เจอเจอกันเร็วนะครับได้สู้กันแบบเต็มที่ได้ อาจจะบ่ได้คิวหลายนะแบบเอ้ยเอ้ย มามาเนี่ยนี่บอทโอ้ยบอทด้วยนี่ วงกระบีบมามา บ่โหดบ่โหดแต่ว่าแม่นครับบ่โหดแต่ว่าแม่น สายฟรีก็เฟี้ยวได้ มา อ้าว อ๋อ นึกว่าน็อกนึกว่ามูน็อก มาดูมาดูเขาวง อื อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคน อยู่ไหนอยู่ไหน อันเนี้ยไม่มีเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมอยากเจอชะตาขาดแล้วไอ้น้องอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเอาให้ตาย มูเจ้าอยู่ใสบอกคอยมามูเจ้าอยู่ใส เหลือนิดเดียว แดงอปิดอปิดอปิดเลยเอ้ยเอ้ยเพื่อนจัดการมันจัดการมันเพื่อน สวยสวยสวยบ่ถือจักดอก มาดูคอยจัดการเองเอ้ยนี่ไอ้ไอ้ มันต้องเจอคอยมันต้องเจอคอย ไปดอกมันต้องมีมูลอีกแน่นอน ไอ้ยะนั่นไง ผู้ใดป่าสมกวะ อืมเสียวเสียว เสียวสันหลังวับวับ อืม ไปเพื่อน เพื่อนบอกขอกลุ่มกันเลยป่ะเพื่อน เพื่อนเราต้องไปด้วยกันนะเพื่อน เฮ้ย นายทำอะไรวะ ดูดกัญชาหรือเปล่า ควร ควรฟุ้งเลยวะ นายดูดกัญชาหรือเปล่าตอบฉันที อืม ออย ออยเด้นางไปใส่เบิด มาเถิดมาเถิดมาเถิดเขาวงกระดอก ยันตาย ยันตายยันตายสี่คนโอเวอร์แมนสามคนไอมาสามคน ไปเฮาเสียงปืนที่ใช้เฮาก็เล่นไปนั่นแหละ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผมไม่รีบผมไม่รีบ ผมเน้นคิวผมไม่เน้นชนะ มาอยู่ใสอยู่ใส อืมย่ามแลนหาบ่พอย่ามเฮาเผลอว่าซั่นจากมาแต่ไส ไปเฮา กระเป๋าเต็มแล้วยัง จักสิหาหยังดอกเว้ย เพื่อนเพื่อนถ้าเขาให้นำเพื่อน เพื่อนเพื่อนระวังเพื่อนระวังเด้อ ระวังตูดหายเด้อ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆฉันไม่รีบ เพื่อนไม่มีเพี้ยนเพี้ยน เกาะสามจะแตก มุนเอเล่เลย อืมโมไหวเลยวะ อืมฮึอืมฮึอืม เบอร์สี่นี่มาทันได้พ่ออยู่ดิเบอร์สี่ พาไปหาเก็บเอาน้ำศพ มาดู อยู่ใสอยู่ใส ทำไมฉันไม่เห็นนายเลย <coughs> อืมเบอร์สามสายเลื้อยสายเลื้อย เลื้อยอย่างเดียว มาดู
Marked a location.
อยากเจออยากเจอทำไงอยากเจอ แต่ต้องหมอบนะ เพราะว่าบ่พร้อมบวก แต่ว่าพร้อมที่สิลุยเนี่ย นั่นหมายความว่าไงวะ เพี้ยนเพี้ยนทุกคนระวังนะเพี้ยน อันนะอันนะเสียงปืนอยู่ไหน <coughs> เนี่ย ใส่วะ อยู่ใส่วะอยู่ใส่วะ จะว่าเด้อนะเอ้ย
Marked a location.
อืม เจ็บเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยอยู่ไหนอยู่ไหน เจ็บหนัก ปั้นยาจากบาทก็ ดีมากให้แล้วจัดไปเพื่อนจัดไปเพื่อน ใส่วะ โอ้โพโพโพให้ดู ไอ้ไอ้ ที่ใส่ยิ่งดาดยิ่งดาดไอ้นี่อันนี้ดักไว้อะดักไว้ดักไว้ ดักไว้ดักไว้อะดักไว้ อืมบ่ออกว่ะ ใส่วะ เอสถานการณ์เอ้ยวงอืม หลบใส่นอกบ้านนี่ เพื่อนเพื่อนคุ้มกันได้เพื่อนเพื่อนคุ้มกันฉันด้วย ยิ่งดาดมันไว้เพื่อน เพื่อนเดี๋ยวฉันจัดการมันเอง ฉันมันสายลุยอยู่แล้ว มาดูมาดูบ่หักชีวิตเลยนี่มาดู อยากเจออยากเจออยากตายจังเลยอยากตายอยู่ไหนอยู่ไหนอยากตายจังเลยเพื่อน เราต้องเจอกันหน่อยเฮ้ยอืม เพื่อนเพื่อนอยู่ เฮ้ยอยู่นอกวงเหรอ เพื่อนน็อก ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวฉันแก้แค้นให้เพื่อน เดี๋ยวฉันแก้แค้นให้เออไม่ใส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 ่เอ้ย อือหือ ตายตาย ท่านบ่นี่อืมบ่น่าท่าน อืม เดี๋ยวเจอกันตาไม่นะครับ ตานี้พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่จบแล้วนะครับผม เรียบร้อยเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลากันไปแล้วขอบคุณครับ